มาดูการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ทางกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าค่ะได้ถวายผ้าไตรกฐินพระราชทานสืบสานวัฒนธรรมประเพณี โดยทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่วัดนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะ ที่วัดนาทวีบ้านนาทวีตำบลนาทวีอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เป็นประธานในพิธีถวายผ้าไตรกฐินพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีพระครูสุวัฒนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลาเจ้าอาวาสวัดนาทวีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพันเอกณรงค์ตันติสิทธิพรรองผู้บัญชาการ กองพลฐานราบที่ 15 รองผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้อำนวยการสำนักอำนวยการผู้อำนวยการฝ่ายกิจการพิเศษจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าตลอดจนพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
ทางนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าได้ขอรับพระราชทานผ่านราชเลขานุการในพระองค์ เพื่อนำทอดถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสให้ได้รับอานิสงส์ตามพระวินัยณวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลา อีกทั้งเป็นทุนในการดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์พระอารามตามวัตถุประสงค์ สำหรับปัจจัยที่ได้รวบรวมจากการบริวารกฐินของผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้มียอดทั้งสิ้น 2,502,672 บาท ในการนี้วัดนาทวีจะนำไปทำนุบำรุงบูรณปฏิสังขรณ์ศาสนสถานที่ชำรุดเสียหายภายในวัด เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจแก่พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ต่อไป